Did you know? คุณรู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา
ยังไม่หมดอายุ
ทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้า
ข้อมูลโภชนาการ ทำเลยดีกว่า วันหมดอายุเนี่ยชัดเจน ว่ามันคืออะไรแต่ว่าข้อมูลโภชนาการที่อยู่บน อาหารที่อยู่ในหีบห่อหรือว่าในกระป๋องพวกนี้ ทราบไหมคะว่ามันคืออะไรจริงๆเขาไม่ได้เขียนไว้เฉยๆนะมันมีเหตุผลในการเขียนไว้เพราะว่าจะมีประโยชน์มากสำหรับคนที่ต้องควบคุมในเรื่องของอาหารอย่างเช่นคนเป็นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูง ข้อมูลโภชนาการคืออะไรวิธีการดูการอ่านเนี่ยทำยังไง ช่วงหน้ากลับมาติดตามอย่าพลาดนะคะโดยเฉพาะคนที่ควบคุมอาหาร
Did you know?
เวลาที่เราเลือกซื้ออาหารที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์สิ่งที่เรามองหาเป็นอันดับแรกๆเลยก็คือวันที่ผลิตวันหมดอายุส่วนประกอบแล้วก็เครื่องหมายอย.แต่ว่ามีอีกอย่างค่ะที่หลายคนอาจจะมองข้ามเพราะว่ามันอ่านยากหรือว่าดูไม่เป็นนั่นก็คือฉลากโภชนาการฉลากโภชนาการคืออะไรฉลากโภชนาการคือกรอบข้อมูลโภชนาการที่ระบุรายละเอียดของชนิดและปริมาณของสารอาหารที่มีในอาหารนั้นๆค่ะเพื่อที่จะให้เราเลือกกินตามความเหมาะสมและความต้องการทางสภาวะโภชนาการของตัวเองได้กรอบข้อมูลโภชนาการมี2แบบค่ะแบบแรกคือแบบมาตรฐานหรือว่าแบบเต็มซึ่งจะแสดงชนิดและปริมาณของสารอาหารไว้ทั้งหมด15รายการส่วนอีกแบบเรียกว่าแบบย่อยจะมีตั้งแต่8รายการขึ้นไปวิธีอ่านฉลากโภชนาการสามารถทำได้ง่ายๆโดยเช็คข้อมูลดังต่อไปนี้ค่ะอย่างแรกคือ1หน่วยบริโภคซึ่งก็คือปริมาณการกินต่อครั้งที่ผู้ผลิตแนะนำให้ผู้บริโภครับประทานถัดมาในช่องเดียวกันคือจำนวนหน่วยบริโภคต่อภาชนะบรรจุหมายถึงอาหารในบรรจุภัณฑ์นั้นกินได้กี่ครั้งเช่นนมถ้าดื่มหมดกล่องเลยคือ250มิลลิลิตรกินได้1ครั้งแต่ถ้าเป็นขวดลิตรหรือ 1,000 มิลลิลิตรก็ดื่มครั้งละ200มิลลิลิตรได้5ครั้งถัดมาก็คือคุณค่าทางโภชนาการต่อ1หน่วยบริโภคตรงนี้ล่ะค่ะที่จะเป็นตัวบอกเราว่าเราได้พลังงานเท่าไหร่ได้สารอาหารอะไรมาบ้างซึ่งสำหรับผู้ที่ลดน้ำหนักและคำนึงถึงแคลอรี่สามารถเช็คได้ที่ส่วนนี้ค่ะและอีกส่วนที่สำคัญคือร้อยละของปริมาณที่แนะนำต่อวันคือสารอาหารจากที่กิน1หน่วยบริโภคคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของปริมาณที่แนะนำต่อวันเช่นถ้าอาหารนั้นให้คาร์โบไฮเดรตร้อยละ6ของปริมาณที่แนะนำต่อวันเราก็ต้องกินอาหารอื่นที่ให้คาร์โบไฮเดรตอีก 14% และสำหรับผู้ที่ต้องควบคุมหรือว่าหลีกเลี่ยงปริมาณสารอาหารบางอย่าง เช่น ปริมาณไขมันและไขมันอิ่มตัว หรือว่าโซเดียม ก็สามารถเช็คได้จากส่วนนี้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งในวันหนึ่งเราควรรับไขมันอิ่มตัวไม่เกิน 20 กรัมต่อวัน น้ำตาลไม่เกิน 24 กรัม และโซเดียมไม่เกิน 2,300 มิลลิกรัมค่ะ ต่อไปเวลาเราซื้ออะไรเนี่ยนะคะ นอกเหนือจากวันหมดอายุ หรือว่าวันที่ผลิตที่เราต้องดูแล้ว สิ่งที่น่าจะต้องสำรวจตรวจสอบอีกครั้งก็คือข้อมูลโภชนาการนะคะ เราจะดูว่าเราเนี่ยรับอะไรเข้าไปบ้างในร่างกายของเรา วันนี้ขอสั้นๆนะคะเพราะว่าหิวมากเลย Did you know คุณรู้หรือไม่ติดตามรายการของเราได้ย้อนหลังทาง YouTube นะคะ แล้วก็ติดตามกิจกรรมพวกเราได้ที่ Facebook อีเมลจดหมายสำหรับคำถามนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Did you know คุณรู้หรือไม่